ก็เดี๋ยวเป็นเพลงกลอนอาลัยพ่อสัก หนึ่งผลงาน นะฝากไว้ให้โยมได้ติดตามเพราะบ้างไม่เพราะบ้างก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจลูกพระ นะโยมนะ ตอน นั้นมีพ่อเคียงกาย เลี้ยง ลูกหญิงลูกชายเคียงข้าง แม่ยัง เฝ้า ป้อนนม ยามลูกเหงา ต้ม แม่คอยเฝ้าปอบประโลม ชื่นชม นิยมรักใคร ลูกคือ กำลังใจ สามคน หนึ่งหญิงสองชาย โตได้ พ่อแม่นี้เอง แต่ วันนี้ไม่มีพ่อหลัก นอน ผ่อนพักลูกต้องวังเวง อุบัติเหตุเอง ทำลาย แหลกลาน ขอดวง วิญญาณ พ่อเฉลา ขึ้นสวรรค์ สู่ชั้นวิมานเมืองแมน ชีวิต ยากแสน จากดินจากถิ่นจากแดน วิญญาณสู่เมืองแมนวิมาน พระ สวดฟังแล้ววังเวงใจ เพลงมอน ร้องไห้ ผิวผ่าน ตื้นตัน เลือดีธรณีกันแสง หมุนเวียนเปลี่ยนแปลง พ่อชะเราปิดฉากแสดง สิ้นแสงลูกจ้าพ่อลาก่อน โลกคือโลงละคร ความดีสิ่งที่แน่นอน ติดตัวเมื่อตอนพ่อตาย อา ไรลักจากญาติทั่วแดน พวงหลีดแควนแทนความอาลัย เกิด ชาติใดเป็นพ่อลูกกัน ลาลับ ดับขัน รูปพ่อยังเหลือหนึ่งบานลูกทั้งสาม ไว้ดูแทนกาย พ่อเฉลา จากไป พระคุณพ่อ สุดจะบรรยาย อาลัยตลอดพ่อจ้า พระ สวดฟังแล้ววังเวงใจ เพลงมนต์ ร้องไห้ ผิวผ่าน เตือนตัน เลือดีธรณีกันแสง หมุนเวียนเปลี่ยนแปลง พ่อชะเรา ปิดฉากแสดง สิ้นแสง ลูกจากพ่อลาก่อน โลกคือโรงละคร ความดีสิ่งที่แน่นอน ติดตัวเมื่อตอนพ่อตาย อา ไลลา จากญาติทั่วแดน พวงหลีดแควนแทนความอาลัย เกิดชาติใด เป็นพ่อลูกกัน ลารับ ดับขัน ลูกพ่อ ยังเหลือหนึ่งบาน ลูกๆทั้งสาม ดูแทนกาย พ่อชะเรา จากไป พระคุณพ่อ มีมากมาย อาลัยตลอดพ่อจ้า ก็จบไปแล้วโยม รักใดไหนเล่าเท่าพ่อรัก ห่วงใดไหนเล่าเท่าพ่อห่วง ลูกทั้งสาม นะคือ ดวงใจของพ่อ นะถึงแม้ว่าวันนี้ นะ พ่อจะไม่อยู่แล้ว นะ
เราก็ต้องเข้มแข็ง
นะเราก็ ต้องเข้มแข็ง นะ เหมือนกับสัจธรรมชีวิตนะโยม นะคนเราถ้า บางสิ่งบางอย่างเราไม่เจอกับตัวเองเราก็ไม่รู้ นะโยม ก็ขออภัยที่ว่า อาจจะมีโศกเศร้าไปนิดนึงนะมันก็ สุดๆแล้วโยม นะไม่ งอแงมากมายนะโตแล้วพ่อบอก <laughs> นะก็